หนูงงมากทุกคนวันนั้นอ่ะหนูเรียนหนูมีซ้อมเต้นใช่ไหมหนูก็เข้าไปในห้องอ่ะแล้วอยู่ๆแบบพี่คนนี้ก็เดินเข้ามาแล้วก็ฟ้าใสพี่มีคำถามฟ้าใสว่าระหว่างพี่ให้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้ากับของขวัญวันเกิดย้อนหลังอันไหนดีกว่ากัน คือในใจหนูตอนนั้นหนูก็คิดว่าแบบทำไมพี่ไม่ให้ตอนวันเกิดเขาวะแต่หนูก็เอออาจจะไม่ว่างก็ได้แหละ <laughs> หนูก็บอกแบบถ้าให้เลือกระหว่างล่วงหน้ากับย้อนหลังหนูน่าจะเลือกล่วงหน้าเพราะมันจะดูแบบมันดูใส่ใจกว่าแบบย้อนหลังมันดูแบบอาจจะเพิ่งไปเตรียมมาก็ได้ถึงจะซื้อมานานแล้วอะไรอย่างงี้แล้วคือแบบพอหนูตอบล่วงหน้าไปใช่ไหมพี่คนนี้ก็ชี้ไปไปเอาเลยตรงนั้นอ่ะแล้วหนูแบบฮะ <laughs> ทุกคนมันล่วงหน้าตั้งเดือนหนึ่งอะ <laughs> หนูตกกระจายอะล่วงหน้าจริงๆมันล่วงหน้าแบบล่วงหน้าแล้วแบบก็คือหนูไม่เข้าใจว่าทำไมคือพี่คนิ้งต้องเป็นคนที่ถามหนูพี่คนิ้งเอาของขวัญมาให้หนูแต่คือถามหนูว่าจะให้ล่วงหน้าหรือย้อนหลังดีอะมันแบบฮะ แบบพอพี่คนิ้งแบบเออไปเอาเลยหนูแบบฮะ เออ <laughs> แล้วคือตอนแรกอะตกใจอะแบบตอนแรกคิดว่าอาจจะแบบ ของเล็กๆน้อยๆของขวัญแทนใจอะไรอย่างงี้แล้วแบบพี่คนิ้งก็แบบหยิบก้อนเหมือนถุงข้าวสารนะทุกคนกระสอบข้าวสารมาให้แล้วหนูแบบ แล้วมันใหญ่ตัวบะเอกอะตัวใหญ่กว่าหนูอีกอะ ตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่าคืออะไรใช่ไหมหนูก็เออโอเคพี่เดี๋ยวหนูไปหากรรไกรก่อนนะแล้วแบบพอหยิบมันไกรมาแล้วก็มองดูสักพัก มันเป็นแมวมองหน้าหนูอยู่อะแบบเหมือนหนูแบบหยิบมาตรงที่แบบเป็นหน้าแมวพอดีแล้วมันทะลุ ถุงออกมาให้หนูเห็นหน้าว่าเอ้ยฉันคือแมวนะนั่นมันจี้นี่นะมันเป็นช่วง N Pressure N Pressure ไอตอนโรโชว์ครั้งแรกของหนูอะมีความค่อนข้างจะจริงจัง <laughs> อะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบชวนพี่คนิ้งไปแบบไปเรียนเต้นตอนค่ำๆอะไรก็ไม่รู้อะแบบอยู่ก็แบบพี่หนูรู้สึกไม่มั่นใจเพลงนั้นเลยไปสอนหนูหน่อยพี่คนิ้งก็พาไป แล้วแบบเหมือนอยู่ๆช่วงพักมั้งไปเปิดดูแบบแอปสินค้าออนไลน์อะแล้วแบบเจอจี้อะมันเป็นจี้ตัวใหญ่อะก็เล่นมุกแบบเฮ้ยนี่มันไม่ใช่จี้ธรรมดานะมันคือโคตรจี้โคตรตลกอะตอนนั้นแบบโคตรชอบกันมากๆอะเหมือนมีคนิ้งก็จองไว้ว่าเฮ้ยเดี๋ยววันเกิดจะซื้อให้สักปีนึงเฮ้ยทุกคนพี่คนิ้งทำตามสัญญาด้วย ถ้าหนูตอบย้อนหลังก็คงแบบ ก็คงอีกนานกว่าจะได้ <laughs> แต่คือหนูก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมพี่คนิ้งแบบไม่ให้ตอนวันเกิดหนูวันเกิดหนูแบบพี่คนิ้งไม่อยู่หรอไม่ว่าง เอาจริงหนูลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าหนูแบบว่าหนูเคยคุยเรื่องโคตรจี้กับพี่คนิ้งนะ ถ้าพี่คนิ้งไม่เอามาให้หนูก็คงแบบเฮ้ยหนูก็คงไม่ซื้อเองเหมือนกันแกะของขวัญวันเกิดล่วงหน้าจากพี่คนิ้งซึ่งหนูแอบเห็นแล้วว่ามันคืออะไร
จริงแย่มากพี่น่าจะขีดค่าก่อน
คือแบบหนูอะ แบบตอนแรกไม่รู้ว่าคืออะไรใช่ไหมแล้วอยู่ๆไปเฮ้ยมัน อยู่ๆมันก็มองหน้าหนูอะ ดูหน้ามันดิ เฮ้ยหนูรู้สึกดีใจมากพี่หนูให้โคตรจี้โคตรจี้ตรงนั้นคือโคตรจี้
วิน่ารักอะแม่เราใส่เยอะ
เอาโคจี้กลับบ้านเปล่าเดี๋ยวครั้งนี้ยึดคืนนะทุกคนการจะเอาโคจี้กลับบ้านแบบด้วยความไปนอนหอใช่ไหมหนูก็ต้องเอาผ้ากลับมาซักบ้านน่ะก็คือหนูต้องยกตะกร้าผ้ารอบนึงนะหนูก็ต้องขึ้นไปข้างบนเพื่อจะไปเอาโคจี้กลับมาด้วยอะแล้วมันลำบากเกินไปอะหนูก็เลยปล่อยมันนอนไว้ที่หอคือพอพี่คณิงซื้อมาแล้วมันแบบมันลำบากชีวิตหนูมากกว่าเดิมอะหนูต้องเอาพื้นที่แบบ70เลยอะเออ70%อะ70%มาให้จีโคจี้นอนอะโคจี้มันโคตรกินพื้นที่อะทุกคนแบบหนูได้นอนแค่แบบแค่นี้อะแต่โคจี้ตัวเท่านี้ในเตียงอะ มันตัวใหญ่ไปอะ